ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะฟ้าก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะฟ้าก็ต้องมีสิ่งดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ อย่างวันนี้ฟ้าก็มีไอเทมแล้วก็มีทริคดีๆนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบทำผมทำสีผม จนผมเนี่ยร่วงแล้วก็ผมบางนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับผมเนอะถ้าเกิดคนชอบทำผมอะบอกเลยว่าผมนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ ไม่ได้สำคัญแค่หน้านะคะ อย่าดูแลแค่หน้าอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลเส้นผมของเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผมบางนะคะ ก็อาจจะทำให้เรานั้นดูแก่ก่อนวัยนะคะ เราก็จะต้องบำรุงผมให้สวยให้หนาอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผมฟ้าดูสวยดูหนาอยู่แล้วนะคะ แต่ขอบอกเลยว่ามันไม่จริงเนอะเพราะว่าฟ้าเป็นคนหนึ่งเลยที่ผมบางแล้วก็มีปัญหาผมร่วงเยอะมากๆค่ะ หลังจากนั้นฟ้าก็เลยหาวิธีการแก้ปัญหานะคะ ตอนแรกเนี่ยฟ้าก็จะใช้ไอ้ตัวที่มันเป็นแบบกระปุกเล็กๆของเกาหลีอะค่ะ ที่แบบแต้มแต้มแต้มลงไปที่หนังศีรษะตรงนี้ถูกปะคะแล้วมันก็จะทำให้ผมของเรานะคะ ดูหนาดูแบบไม่มีหนังหัวเงาเงาอ่ะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนมันก็แก้ปัญหาได้นะคะ แต่ว่าฟ้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอะคือสรุปว่าผมเราก็ยังบางอยู่อย่างนั้น แต่อันนั้นมันคือเหมือนแบบปกปิดสายตาคนอื่น ไม่ให้มองเห็นหนังหัวของเราแถมเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันก็คือเครื่องสำอางหรือว่าสิ่งอะไรแบบแปลกๆอ่ะชนิดหนึ่งใช่ปะเราก็ต้องสระผมทุกวัน ถ้าวันไหนไม่สระก็คือมันจะเกิดการหมักหมมมีแบบสิวขึ้นที่หัวได้เลยอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็ไม่สะอาดอะเนาะและที่สำคัญคือผมฟ้าก็ยังร่วงเยอะอยู่แบบนั้นนะคะ ฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่ควรที่จะปล่อยให้ผมร่วงไปทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามันจะสายเกินแก้ อาจจะต้องไปปลูกผมนะคะ เสียเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยแถมจะต้องเจ็บตัวอีกเนาะฟ้าก็เลยลองมาศึกษาดูนะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์บำรุงผมตัวไหนดีบ้างลองมาหลายตัวแล้วค่ะ และตัวที่ฟ้า love มากที่สุดนะคะ คือ Zane Hair Tonic ค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นถั่วลันเตาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คาเฟอีนจากประเทศเกาหลีใต้ และไฮเคอร่าค่ะ จะบอกว่าเจ้าแบรนด์นี้นะคะ เขาใช้ดีมากๆ ฟ้ารู้สึกว่าผมฟ้าหนาขึ้น แล้วก็ร่วงน้อยลงนะคะฟ้าใช้ติดต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ จนเขาออกสูตรใหม่มา แล้วก็รู้สึกว่าแบบสารสกัดเขาแบบว้าวมากทุกคน ฟ้าก็เลยต้องเอามารีวิวนะคะ ตัวที่เขาออกมาใหม่นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ คือเจ้าแบรนด์ตัวนี้นะคะ อันนี้คือรุ่นใหม่ที่ฟ้ามารีวิวนะคะ ก็คือ Zane Hair Tonic Plus 2 นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเขานะคะ เรามาพูดถึงสารสกัดตัวใหม่ของเขาที่ฟ้าบอกว่าน่าสนใจมากๆเลย 2 ตัวที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ Plant Stem Cell นะคะ และ Pepomela Hair ค่ะ ซึ่งสารสกัดทั้ง 2 ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของเซนนะคะ เขามีเอกสารรับรองเลยค่ะ ช่วยทำให้เซลล์ของผมนะคะ เติบโตได้จริงๆและชะลอการชราของเซลล์ต้นกำเนิดของผมด้วยนะคะ ซึ่งมันว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน คือมันน่าเชื่อถือมากๆ เพราะว่าเขามีเอกสารรับรองการทำวิจัยนะคะ ไม่ได้มาแบบว่าโบโบเบเบ้แบบว่าเฮ้ยมาจากไหนยูอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เขามีเอกสารรับรองเลยนะคะ วิธีการใช้ของเขานะคะ ก็เขาจะมีฝาแล้วก็เปิดฝานะคะ แล้วก็ฉีดลงไปที่เส้นผมแบบนี้ ละอองก็คือดีมากทุกคนฉีดลงไป คือดีมากละอองมันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบผมมันระหว่างวันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจริงๆวันนี้ฟ้าก็ฉีดไปแล้ว แต่ว่าก็อยากจะมาฉีดให้เพื่อนๆดูอีกเนาะ หลังจากที่ฟ้าได้ลองใช้นะคะ อย่างแรกที่ฟ้าสัมผัสได้เลยอะฟ้ารู้สึกว่าผมของเรานะคะร่วงน้อยลงเวลาสระผมอะแล้วเราสางถูกปะคือผมมันดูน้อยลงมันไม่ได้เป็นก้อนแบบปึกๆเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคนคือไม่ได้ว่าผมไม่ร่วงเลยนะนั่นก็เวอร์ไปเพราะว่าผมมันก็ต้องมีการร่วงโรยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเนี้ยคือมันร่วงน้อยลงค่ะ เวลาถ่ายรูปแล้วก็ไม่ต้องมานั่งแต่งรูปแบบว่าเฮ้ยมันเห็นหนังศีรษะมากจนเกินไปอะทุกคนอันนี้มันก็ยังดีนะคะ คือแบบว่าไม่ได้เห็นศีรษะมาตั้งแบบ100 เมตรเลยแบบนี้นะคะ ชอบมากค่ะ ซึ่ง Zane Hair Tonic Plus 2 นะคะ ราคา 4,590 บาทแต่นะคะ เขามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปของฟ้าคลิปนี้นะคะ ก็คือซื้อ 1 แถมผลิตภัณฑ์ในกลุ่มมาถึง 5 เลยนะคะ ในราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ @WM Shop ได้เลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาแถมไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ แชมพูนะคะ ราคา 1,690 บาท คือใหญ่จุใจมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์นะคะ ตัวนี้ก็ราคา 290 บาทค่ะ แล้วก็มี Concentrate Serum นะคะ ราคา 690 บาทค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาบอกว่าเอ้ยแต่ละตัวใช้อะไรยังไงเนาะ เวลาฟ้าใช้นะคะ ฟ้าก็จะใช้เซตนี้ทั้งเซตเลยเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แบบเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยขั้นตอนแรกเราก็จะใช้แชมพูตัวนี้นะคะ ในการสระผมปกติเลยนะคะสระรอบ2รอบอะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วต่อมานะคะก็จะใช้ทรีทเมนต์นะคะ เพื่อให้ผมของเราเนี่ยมีความแบบสลวย มีความจัดทรงง่าย มีความนุ่มนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ของทางเซนเลยนะคะ จะช่วยบำรุงผมแล้วก็บำรุงหนังศีรษะทั้ง2อย่างเลยนะคะ และเขาก็ยังมีสารสกัดจาก detoxifying นะคะ แต่ว่าไม่มีซิลิโคนเลยนะคะ ก็คือดีมากๆเลยค่ะ หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงเจ้าตัวเอกที่ฟ้ารีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ Zane Hair Tonic Plus 2 นะคะ ตัวนี้ขอบอกว่ามันคุ้มมากลืมบอกไปตอนต้นนะคะว่าเขาเพิ่มปริมาณคูณ 2 เลยนะคะ เมื่อก่อนตัวแรกนะคะจะ 75 ml แต่ตอนนี้คือ 150 ml นะคะ คือคุ้มแล้วก็จุใจมากเลยค่ะ ตัวนี้ฟ้าใช้ได้ 3 เดือนเลยนะคะ คือยาวนานแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาเปลี่ยนหัวสเปรย์เป็นแบบใหม่นะคะ ตัวนี้คือพ่นได้แบบดูดิละอองมันละเอียดมากๆ แล้วมันก็แบบว่าพ่นอะฉีดได้ตรงจุดของที่เราอยากจะฉีดนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัว Concentrate Hair Serum นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของพวกไรผมจอนคิ้ว หนวดเคราต่างๆนะคะ ก็คือผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้หญิงที่อยากมีแบบว่าเห็นปะฟ้าจะมีแบบพวกไรผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ใครอยากมีขนดกตรงไหนนะคะ ก็คือทาตรงนั้นเลย อย่างอันนี้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาลงไปที่แบบไรผมนะคะ ส่วนผู้ชายอยากมีหนวดมีเคราก็ทาหนวดเครานะคะ ซึ่งฟ้าไม่อยากมี <laughs> ฟ้าก็จะไม่ทาตรงหนวดเครานะคะทุกคน และตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Zen Eyebrow Serum นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ทาเฉพาะคิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือใช้ทาทาทาลงไปที่คิ้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้คิ้วดกดำนะคะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใครที่ไม่มีขนคิ้วเอยอะไรเอยนะคะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วก็มันก็จะทำให้แบบว่าคิ้วเยอะแบบนี้เลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ซื้อเจ้า Zane Hair Tonic Plus 2 1นะคะ แถมไปเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม 5 ชิ้นนะคะ ในราคา 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ และถ้าเกิดใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปในที่ Zane Hair Care ขีดเพจหลักบริษัทนะคะ แล้วก็ทักไลน์นะคะไปใน @zane หรือว่า @wmshop นะคะ แล้วก็มี call center ด้วยโทร 02-123-1310 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฟ้ามารีวิวเจ้าตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เลยนะคะของเซนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจ อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวฟ้าทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description box อีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย